จะต้องแชร์ ให้กับองค์กรเครือข่ายของท่านได้ดูให้กับผู้มุ่งหวังที่ท่านชวนแล้วเขายังไม่ทำส่ง Messenger ไปเลยครับ ดูข้อมูลนี้เลยจะได้รู้ว่าฉันกำลังชวนให้คุณมาทำอะไร แล้วถ้าทำ3 ปีแล้วได้รายได้แบบนี้คุณอยากจะทำกับฉันไหม ดูจบแล้วบอกฉันด้วยนะ โอ้โห นี่ไงงดพูดใช้เครื่องมือไง เห็นภาพไหมครับ ว่ามันทรงพลังแค่ไหน หลังจากที่ท่านอธิบายบทนี้ให้เขาฟังแล้วท่านต้องเริ่มบทที่2เลยเรื่องของอวสานของเซลแมนหรือนักขาย <coughs> ท่านต้องบอกเขาว่า คนส่วนมากเมื่อเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายมักจะมองหาว่าฉันจะมองหาใครมาช่วยฉันขายดีนั่นเป็น mindset ที่ผิดเข้าใจผิด หรือท่านกำลังมองหานักขายมองหาคนขายเก่ง ท่านก็กำลังเข้าใจผิดว่าธุรกิจนี้ต้องออกไปขายมันเริ่มต้นผิดตั้งแต่ท่านเลย mindset ผิด ปรับ mindset ใหม่ ถ้าท่านโฟกัสการขายท่านจะไม่สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายจำไว้ ถ้าท่านผลักดันให้ทีมงานท่านออกไปขายทีมงานท่านจะตายอย่างรวดเร็วจำเอาไว้ แล้วถ้าท่านสปอนเซอร์นักขายมาได้ ท่านต้องรีบมานี่นั่งลงก่อนฟังผมอธิบาย4บทนี้ก่อน ถ้าท่านไม่อธิบาย นักเขาเรียกว่าหุ้นส่วนใหม่ของท่านในวันแรกที่เขาสมัครทำธุรกิจใน4บทนี้เขาจะตายอย่างรวดเร็วเท่ากับเวลาที่เขาสมัครทำธุรกิจกับท่าน ถ้าเขาใช้เวลา1วันในการสมัครทำธุรกิจกับท่านแล้วท่านไม่ใช้เวลาวันแรกในการอธิบายสิ่งนี้เขาจะตายตั้งแต่วันแรก เพราะเขาจะออกไปชวนคนเขาตื่นเต้นมากเลยโอ้อยากทำธุรกิจฉันสมัครทำธุรกิจไปแล้วพวกแกนะลงทุนไปแล้ว 50,000 มาทำกับฉันเถอะดูรวยรวยรวย แล้วก็พูดน้ำไหลไฟดับ คนก็จะแบบ ขอคิดดูก่อนยังไม่มั่นใจ ฉันขายไม่เก่งฉันพูดไม่เก่งเหมือนเธอนี่เคยเจอไหมใครล่ะที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่ใช่เราและทำไมเราจึงทำแบบนี้เพราะเราไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายไง แต่ถ้าท่านเข้าใจแล้วว่า นักขายนั่งลง คนไม่ใช่นักขายนั่งลงเพราะถ้าท่านอธิบายบทนี้เขาฟังเขาจะถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าเราสามารถรวยด้วยการไม่ขายได้อย่างไรเราไปอธิบายเขาเลย เราจะ <coughs> ให้เขานั้นหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาหรือเราจะมีชาร์ตให้เขาหรือเรามีหนังสือให้เขาดูว่า เริ่มการเขียนวงกลมแรกก่อนโดยเขียนชื่อเขาว่า คุณหรือว่าสมชายนะสมมุติว่าผมกำลังสอนสมชายที่เป็น คนที่สมัครทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับผมคนแรกผมก็บอกเลยเนี่ยเนี่ยคือคุณนะสมชาย เสร็จแล้วคุณก็กับผมเนี่ยจะเริ่มทำงานกันนะเริ่มสร้างธุรกิจเราจะอุปถัมภ์ผมจะอุปถัมภ์คุณให้คุณเนี่ยสามารถที่จะอุปถัมภ์นายกเข้ามาได้ และเมื่อคุณอุปถัมภ์นายกเข้ามาได้ คุณกับผม ก็จะไปอุปถัมภ์และไปสอนนายก ให้เขาสามารถ อุปถัมภ์นายขอได้ แล้วเราจะต้องสอนนายก ให้สอนนายขอให้ไปอุปถัมภ์นายคอได้ด้วย เห็นไหมว่า ไม่มีคำ ว่าขายเลย มีแต่คำว่าอุปถัมภ์แล้วก็สอนให้คนเข้าใจการตลาดเครือข่าย สอนให้คนรู้ว่าเวลาจะขยายต้องขยายลงลึกถ้ามันต้องเลือกว่า เฮ้ยฉันจะไปชวนใครมาทำธุรกิจอีกดีกับฉันควรจะโฟกัสในการ เอาคนที่มีอยู่แล้วให้ลงลึกไหมถ้าเลือกได้เลือกอะไรก่อน ชวนคนใหม่ หรือขยายลงลึกก่อน ถ้ามีคนอยู่แล้ว คำตอบที่ถูกต้องคือ ขยายลงลึกก่อนลืมคนใหม่อย่าเพิ่งไปชวนคนใหม่อย่าเพิ่งไปสปอนเซอร์หรืออุปถัมภ์คนใหม่อย่าเพิ่งนะ ทำคนที่มีอยู่ให้ลงลึกก่อน นี่คือชาร์ตที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าถ้าท่านไม่อยากจะเป็นอวสานของเซลแมนคือ ท่านไปชวนคนมาเป็น10เป็นร้อยคนเพราะนักขายเขาเก่งมากเขาสามารถไปขายโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เก็บไปสมัครมาเก็บเงินมาแล้วสมัครแล้วเขาเข้ามาบอกท่านว่าผมได้มาแล้ว5คน แล้วท่านก็บอกว่าเยี่ยมไปเลยคุณเก่งมากแล้วก็ตบไหล่ให้กำลังใจแล้วเขาก็ออกไปชวนมาอีก5คนในสัปดาห์ต่อไป แต่เขาจะพบว่าเมื่อเขากลับมา5คนแรกที่เขาสมัครมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหายไปหมดแล้ว แล้วเขาก็จะไปชวนอีกชวนอีกแล้วคนเก่าก็หายไปหมดเพราะเขาทำงานเรื่องการขยายเชิงลึกไม่เป็นเขาเป็นแต่การขายขยายเชิงกว้างในธุรกิจเครือข่ายจำไว้ยิ่งลึกยิ่งโตยิ่งลึกยิ่งรวยยิ่งขยายแนวกว้างยิ่งตาย ถ้าท่านยังลึกไม่เก่งพอลึกไม่แข็งพอลึกไม่ดีพอลึกไม่มากพอ นักการตลาดเครือข่ายระดับโลกหลายๆท่านบอกเลยว่า เมื่อผมมีทีมงานผมจะขุดทีมงานผมให้ลึกนะตั้งแต่อเมริกาไปทะลุประเทศจีนเลยเพราะอเมริกากับจีนทะลุกันพอดีครับ แผนที่โลกถ้าเจาะโลกลงไปเขาจะขุดให้มันลึกลงไปเรื่อยๆจะขยายลึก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  ไม่สนใจเรื่องขายแนวกว้างเลย